ในปีหกหนึ่งอ่ะ เราได้จัดมีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมานะครับสหกรณ์ขึ้นมาชื่อสหกรณ์ สมุนไพรเครื่องเทศ จังหวัดพัทลุงจำกัดขึ้นมาเป็นองค์กรเกษตรกรสำหรับรองรับ โครงการที่จังหวัด จะสนับสนุนงบประมาณมาให้นะครับ ทางสหกรณ์ สมุนไพรเครื่องเครื่องเทศจังหวัดพัทลุงจำกัด ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เรียนรู้ศิลป์แพรทอง สภาเกษตรกรจังหวัดพัทลุง สหกรณ์จังหวัดพัทลุง มหาลัยทักษิณมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ก็ได้ขอความร่วมมือจากสวทชนะครับสวทช เพื่อที่มาจะดำเนินการในเรื่องของการวิจัยเพื่อที่จะพัฒนา คุณภาพผลผลิต ให้ได้ ตรงตามความต้องการต้องการของตลาด รวมทั้งการที่เราสามารถที่จะดำเนินการแปรรูปได้ด้วยตัวด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องสร้างโรงงาน แปรรูปในกระบวนในเรื่องของ ทสวทชนะครับ โดยโดยโดยสทนะ คือเป็นหน่วยงานหน่วยงานในในสวทชเนี่ยได้เข้ามาดำเนินการก็ ก็ได้จัดทำเป็นโครงการ ยกระดับ การผลิตพืชสมุนไพร ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับนี้ขึ้นมานะครับก็โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตพืชสมุนไพรตามระบบมาตรฐาน พี จี เอส นะครับการ การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเช่นโรงเรือนพลาสติกระบบการให้น้ำผ่านสมาร์ทโฟนรวมทั้งเทคโนโลยี สุขลักษณะที่ดีในการผลิต ให้ผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานยืดอายุการเก็บรักษาซึ่ง เมื่อดำเนินการ ในกิจกรรมเหล่านี้เป็นการนำไปสู่การยกระดับการผลิตนะครับพืชสมุนไพรนะครับด้วยให้มีคุณภาพนะครับ ด้วยด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและก็สามารถที่จะทำให้ มีตลาดรองรับนะครับส่วนสหกรณ์ สมุนไพรและเครื่องเทศจังหวัดพัทลุงจำกัดนี่ก็อาจจะทำด้านด้านการตลาดให้กับวัตถุดิบสมุนไพรในโอกาสต่อไปนะครับ
การการที่เอาน้ำหยดเข้ามาใช้ไปไปในแปลงที่ที่ตรงนี้ ก็ เป็นการเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ระบบการให้น้ำแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะ ไอ้สังคมมันเปลี่ยนไปสถานการณ์การทำเกษตรมันก็เปลี่ยนไป แต่เกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ย ยังขาดองค์ความรู้ที่ตรงนี้ แล้วเขาก็เข้าไม่ถึง แหล่ง องค์ความรู้ที่ตรงนี้รู้ด้วย เลยทางศูนย์ร่วมกับสหกรณ์เนี่ยทางกับสภาเนี่ยเลยเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น แล้วก็ออกแบบให้ ที่จะสร้างแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ถึงแม้ก็จะทำไม่ได้แต่ขอให้รู้ว่าระบบแบบนี้กำลังจะเข้ามามีบทบาทในภาคการเกษตรมากยิ่งขึ้น เลยก็เอาเข้ามาทั้งสองระบบอันนี้ ระบบให้น้ำแบบน้ำหยด ที่ใช้หัว หัวน้ำหยดกับไอ้ใช้ ฉีดน้ำหยดที่ตรงนี้นะครับคือสองระบบให้เขาเข้ามาดู ถ้าถ้าพูดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากที่ตรงนี้พวกเราก็มีความคาดหวังไว้ว่านอกจากเป็นสถานที่เรียนรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกรเป็นที่เรียนรู้ให้กับเด็กนักศึกษาที่เข้ามาฝึกงานที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็อีกด้านหนึ่งที่เราคาดหวังว่าสิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดไปในแปลงที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอมไม่ว่าเป็นไพลพวกนี้ อันดับแรกก็คือเราไปผลักดันให้เกิดเป็น ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในโรงเรือนเนี่ย หลังจากนี้มีคนภายนอกเนี่ยสั่งให้พวกเราเนี่ยให้ทางศูนย์เนี่ยผลิต ไอ้พันธุ์สมุนไพรออกไป เขาต้องการทำเขาต้องการที่ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ขมิ้นเป็นพันธุ์ตะไคร้หอมเป็นพันธุ์ ไอ้ว่านสาวหลงอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะให้ คนที่ เป็นผู้ด้อยโอกาสที่เขามีสมรรถภาพที่ตรงนี้ยกตัวอย่างครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวอะไรพวกนี้เข้ามาเราจะมักใจพวกนี้เข้ามาจัดการมามาเพาะชำแล้วก็เป็นการขายให้เขาอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้ก็คือมันได้มันไปช่วยทางด้านสังคมด้วยอะไรด้วยที่ตรงนี้